อันนี้คือหมูสันคอนะคะ น้ำหนักประมาณ 180 กรัมนะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกันค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ชิ้นเล็กๆหน่อย การเลือกใช้สันคอหมูนี่มันดีอย่างหนึ่งที่มันเป็นส่วนที่ติดมันนะคะ จะนุ่มอร่อยค่ะ ใครจะใช้เป็นเนื้อหมูส่วนอื่นก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบหรือจะใช้เนื้อสัตว์ประเภทอื่นๆก็ได้ เช่นเนื้อไก่นะคะ หรือว่าเป็นกุ้ง เป็นปลาหมึก เป็นของทะเล เป็นปลาก็ได้ค่ะ เป็นเนื้อก็ได้นะ แล้วแต่ชอบ ปูก็จะหั่นเล็กหน่อย แต่ก็ไม่หนาไม่บางเกินไปนะคะ ถ้าบางเกินไปเวลาที่เราผัดนานๆมันจะกระด้างค่ะ ส่วนอันนี้ที่ปูเตรียมเอาไว้นะคะ ก็จะเป็นเส้นใหญ่นะคะ ใช้ประมาณครึ่งกิโลกรัมค่ะ เส้นใหญ่ที่เขาตัดเป็นแผ่นเล็กๆสำหรับทำผัดซีอิ๊วนะคะ 500 กรัม อันนี้ก็เป็นหมูสันคอนะคะ ที่บอกไปแล้ว 180 กรัมค่ะ ใบโหระพา แล้วก็พริกไทยอ่อน ผักจะไม่ใส่อะไรเลยนะคะ จะใส่เท่านี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกระเทียมจีน กระเทียมจีนกลีบใหญ่สัก 3 กลีบ แล้วก็พริกแดงจินดา 1 กำมือนะคะ นับได้ประมาณ 23 เม็ด ไข่สัก 3 ฟองนะคะ ฟองแรกมันไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวแก้มือ เอาเพิ่มอีกฟองหนึ่งค่ะ เป็นไข่ 4 ฟอง ปูจะผัดขี้เมานะคะ จะใส่ไข่ไปด้วยค่ะ เป็นสูตรที่ใส่ไข่นะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอน โขลกกระเทียมกับพริกก่อนจ้า ใครชอบพริกอะไรก็ใส่ไปค่ะ อันนี้ปูจะใส่พริกขี้หนูสวนลงไปด้วย 10 เม็ดนะคะ แล้วก็โขลกนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก เอาแค่พอหยาบๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำมันหมูลงไปนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไข่ลงไปคั่วค่ะ ใส่ไข่ลงไปทีแรกนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันทั้งนั้นนะคะ ปล่อยนะคะ ให้ไข่เซตตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยยีไข่ เดี๋ยวเราให้เขาเซตตัวก่อนนะคะ อีกนิดนึงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะคั่วไข่นะคะ อีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้เขามีความเกรียมๆนะคะ จะได้อร่อยอร่อยค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่คั่วไข่นะคะ มาราวๆประมาณสัก5นาทีนะคะ จนผิวด้านนอกของเขาเนี่ยนะคะ มีความเกรียมแบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวก็ตักขึ้นพักไว้ก่อน ใส่น้ำมันลงไปใหม่ค่ะ ตามด้วยพริกกระเทียมนะคะ ที่เราตำเอาไว้แล้ว ผัดหรือว่าคั่วพริกกระเทียมจนส่งกลิ่นหอมนะคะ พอพริก ส่งกลิ่นหอมดีแล้ว แล้วก็กระเทียมเริ่มมีความเหลืองนิดๆค่ะ ก็ใส่หมูนะคะ ลงไปผัด ผัดมาจนหมูเกือบสุกนะคะ ก็ใส่เส้นใหญ่ลงไปได้เลยค่ะ ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ เพื่อตัดรสนิดนึงค่ะ ผงปรุงรสหมู ซอสหอยนางรมนะคะ ซีอิ๊วขาวนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ น้ำปลานะคะ อีกนิดเดียว ก็เดี๋ยวลองชิมดูค่ะ ทำไปปรุงไปนะคะ เอารสชาติที่เราโอเค เดี๋ยวปู้จะผัดให้เส้นเขามีความเกรียมๆนิดนึงนะคะ ชิมรสชาติดูให้ได้อย่างที่เราชอบค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ ไข่ ที่เราคั่วเอาไว้แล้ว แล้วก็รวมถึง สุดท้ายเลยค่ะ ใบโหระพาแล้วก็พริกไทยอ่อนค่ะ ทีนี้ก็ เพิ่มความจัดจ้านนะคะ พริกไทยดำป่น อีกสักครึ่งช้อนชา ผัดให้เข้ากันนี้ก็จบแล้วค่ะ ถ้าเผื่อใครชอบผักอื่นๆใดๆนะ อย่างเช่น ข้าวโพดอ่อนหรือว่าถั่วฝักยาวสามารถใส่ลงไปได้นะคะ แต่ปู้ไม่มีติดตู้เย็นเลย ก็ไม่ได้ใส่นะคะ ก็ยังดีนะที่มี พริกไทยอ่อน พอทุกอย่างเข้าที่นะคะ เข้ากันดีแล้วก็ปิดไฟได้ค่ะ
ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบสูตรนี้ที่ปู้นำมาฝากกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชม ปู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนรวยๆเฮงๆ มีความสุขกันทุกคนค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนะคะ ปู้ขอฝาก 10 คอร์สอาหารสร้างอาชีพนะคะ จากยูทูบเบอร์สายอาหาร 10 คนที่ปู้ทำร่วมกับเพื่อนๆนะคะ ใครที่ต้องการสูตรที่เอาไว้ทำกินทำขายสร้างอาชีพ ต้องขอบอกเลยนะคะว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงค่ะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม คลาสที่ให้เยอะขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ก็ถ้าเผื่อใครสนใจนะคะ ก็คอมเมนต์พิมพ์คำว่าสนใจนะคะ แล้วก็มาเจอกันในคลาสค่ะ